สวัสดีครับเกษตรร้อยซาวก็มาอีกแล้วครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง การ เก็บผักหวานป่า นะครับ ในฤดูแล้งนะครับ ก็ลักษณะของยอดผักหวานป่าที่มันขึ้นในฤดูแล้งนะครับ มันสิขึ้น มีแต่ยอดใหญ่ๆนะครับ นี่ยอดผักหวานป่าเด้อนี่ นะครับ เก็บไปหลายแล้วนะครับ เก็บจนโล้นหมดแล้วนะครับ ต้นนี้มันออกลูก นะครับ เอาไว้ เอาไว้แต่เอาเมล็ดมัน ครับต้นใดที่บ่ออกลูกก็สิ แต่งต้นนะครับ นี่ต้นผักหวานป่าแม่นหมดนะครับ เก็บไปแล้วนะครับทางนี้ นี่ก็แม่นผักหวานป่าเด้อนี่นี่ ต้นนี้ก็แม่น สูบน้ำใส่มันจืดเนี่ยจักหน่อย นี่ก็แม่นนะครับ แต่งไว้หมดแล้วนะครับ ทาง สวนก็สิประมาณนี้นะครับ ฤดูแล้งสิทำยอดแล้วบัดนี้นี่ครับ แต่งกิ่งลิดใบออกหมดเลย ครับนี่ กำลังจะออกแล้วกำลังจะออกยอดแล้วนะครับ ยอดผักหวานป่าเด้อยอดผักหวานป่า ครับต้นสูงนี่ ถ้าหน้าฝนกับหน้าแล้งแตกต่างกันเลยหน้าแล้งเปิด ใบเปิดยอดหมดเลยนี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่ ต้นผักหวานป่านะครับนี่ก็แม่นนี่นี่ครับ ต้นผักหวานป่าครับนี่ จะทำยอดฤดูแล้งแล้วบัดนี้ ครับแม่นหมดแล้วนะครับ ต้นข้างล่างยิงๆอยู่แม่นหมด นี่ก็แม่น ต้นบ่ค่อยงามปานใดเด้อฤดูแล้ง นี่ ลิดใบออกหมดแล้วนะครับ ลิดใบออกหมดแล้ว ลิดใบออกหมดต้นเลยบ่งามนี่ครับ นี่ลิดใบออกหมดแล้วเก็บไปแล้วก็มีแล้วบางส่วนเก็บไปแล้วก็มี นี่ผักหวานป่า ถ้าฤดูเปิดหน้าสวนมันจะเป็นจังซี่ล่ะครับ นี่ฤดูแล้งแม่นหมดครับนะ แม่นหมดเลย นี่ก็แม่น มาบ่ทัน แม่เราเก็บไปหมดก่อนแล้ว ครับแม่นหมดนะครับ ต้นผักหวานป่าหมดนะครับที่มองเห็นอยู่นะ ยอดกำลังออก ใบใหญ่ก็เก็บออกไปโลด ปีหน้าสิได้ ตอนซ่อมสวนนี่อยู่ นะครับกิ่งก็หลายกิ่งละ ตอนได้หลายกิ่งอยู่นี่ ต้นเดียวก็สิได้หลายกิ่งอยู่นี่ ซุมเก็บแล้วก็มีเด้อนี่อันนี้ลิดกิ่งลิดใบออกจากกิ่งหมดล่ะ นี่ นั่นหมดล่ะนี่ ซุมเพิ่นเก็บแล้วมื้อเช้านี่ เพิ่นเอาไปขายแล้วก็มี ผักหวานป่า ยอดงามๆเด้อนี่ยอดงามๆ แม่นหมดครับผักหวานป่า ยอดงามๆยอดสีเหลืองทอง เสียงเสียง นี่ผลผลิตจากสวนครับ ต้นมะขามเทศก็ไว้เป็นร่มนะครับนี่ก็ตัดลงไปแล้ว นี่กำลังสิออกคือต้นก็มีนะครับ ต้นบักลิ้นฟ้าก็มี พุ่นต้นบักลิ้นฟ้า อ๋อหรือว่าบางลางหม่องเพิ่นก็เอิ้นบักลิ้นไม้นะครับ เต็มเลย อืม แต่งออกแล้วก็จะเป็นจังซี่ครับนี่ งานมันเลย ต้นผักหวานป่า สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ